สวัสดีครับผมฮัลโหล ฮัลโหลเบล speaking may I help you สวัสดีครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพผมเบลปีนัท นี่เราก็มาอยู่ที่ลำธารในอำเภอหนองวัวซออีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี ของเล่นใหม่มา นี่ครับของเล่นใหม่เรา ก็ขอบพระคุณคุณโฮมนะครับไทยสปาที่ สนับสนุน สกูบ้าเทคเตอร์นะครับในราคาพิเศษนะครับนี่ติดต่อได้ที่เฟซนี้เลยนะครับ วันนี้เราจะลุยน้ำกัน ซื้อสกูบ้าเทคเตอร์นะครับแถม หน้ากากนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้สมบัติอะไรบ้างไปลุย จากวันนี้น้ำ ค่อนข้างจะขุ่นนะครับขุ่นมากเลย คือกล้อง GoPro เราดำลงไปแล้วเนี่ยคือ มองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นอะไรเลย ก็เลย ไม่ได้ดูภาพใต้น้ำนะครับวันนี้เดี๋ยวไว้วันหน้าน้ำใสๆโอเคไป ดูเหมือนจะมีหลายชิ้นเหมือนกันนะครับตรงนี้ ดูกัน เมื่อกี้ติดมือมาอยู่นะเมื่อกี้ ฝาแล้วฝา เดี๋ยวจะ เป็นกระพวนโบราณครับผม <laughs> นี่ โอเค เดี๋ยวดูอีกยังมีอีกนะยังมีอีก ดูกัน เดี๋ยวโอ้ย <laughs> เหรียญ10 บาทครับผมเหรียญ10 บาท โอเค นี่ครับนี่ โอ้ ต่อปอครับผมตะปู <laughs> เดี๋ยวครับเจออยู่เจออยู่ โอ้ เหรียญ1 บาทครับเหรียญ1 บาท เดี๋ยวดูอีกก่อน เดี๋ยวครับเจอแล้ว โอ้เป็นเหรียญบาทแล้วครับ โอเค เดี๋ยวครับเจอแล้ว โอ้ เป็นเหรียญ1 บาทครับผม โอ้ย เหรียญบาทครับเหรียญ1 บาทดำปีเลยแค่ เดี๋ยวครับเจอแล้ว เป็นเหรียญ5 บาทนะครับผม โอเค โอ้ ฝาครับผมฝา น่าลุ้นครับน่าลุ้น ค่ากำลังสวยเลย มันดูดขึ้นกันครับ เอา โอ้ เป็นเหรียญ10 บาทครับผม โอเค นะครับเจอแล้ว โอ้โห เป็นเหรียญ5 บาทครับผม โอ้ เจอเหรียญครับเจอเหรียญตาเปล่าเลย โอ้ เป็นเหรียญ10ครับเหรียญ10วันนี้ได้แต่เหรียญดำๆนะเพิ่งได้เหรียญใหม่ ใส่ปิ้งนะครับใส่นักท่องเที่ยวเพิ่งทำหล่นไว้นะ เจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้โห เป็นเหรียญบาทครับผมเหรียญบาท เหรียญ1 บาทนะครับ แค่ ไปแล้ว ฮ่าฮ่า กุญแจบ้าน กุญแจใครครับกุญแจบ้านใครหายติดต่อรับได้ที่ผมนะครับ 0936844123 นะครับ กุญแจ มีครับมี มาแล้วมาแล้ว โอ้เหรียญ5ครับ กว่าจะเจอ เหรียญ5 บาทครับผม เดี๋ยวดูอีกน่าจะมีอีกว่า ตรงนี้เป็นร่องแคบๆครับตรงนี้ อาจจะมีของมา ว่า น้ำกับของต้องไหลผ่านร่องนี้ครับอาจจะมีของมาตกค้างตรงนี้เยอะ ครับมาแล้ว โอ้ เหรียญ5แล้วครับ เหรียญ5 บาท ครับ2 เหรียญแล้ว โอ้เหรียญบาทครับเหรียญบาท เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ สีลอกไปละ สนิมขึ้นละ โอ้ โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ โอ้ย โทรศัพท์ครับผมฮัลโหล ฮัลโหลเบล speaking may I help you ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกโอเคไป ครับ โอ้ เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญ5 บาทโอเค โอ้โหเรียนตาเปล่าเลยฮะ เหรียญ5 บาทนะครับเหรียญ5 บาท โอเค น่าจะ2-3 จุดครับ ดูแล้ว โอ้ เหรียญ5ครับเหรียญ5อ๋อ โอเคไปดูแล้วจะมีเยอะอยู่จุดนี้ โอ้ ได้แล้วครับเหรียญ5ครับเหรียญ5เหรียญ10ครับเหรียญ10โอเค ตัวหมุนไฟแช็กครับผม ของโบราณนะหลายร้อยปีเหมือนกัน โอ้เหรียญ10 บาทครับ เหรียญ10 บาทโอเค ตะปูโบราณครับ โอเคหมดแล้วครับตัวนี้หมดแล้ว ครับวันนี้ก็ผิดแผนนิดนึงนะครับเพราะว่า เราจะมาดำน้ำให้ท่านผู้ชมดูใต้น้ำพอดีน้ำขุ่นฝนเพิ่งตกเมื่อคืนครับคือกล้องโกโปรลงไปแล้ว จับภาพไม่ได้เลยคือภาพมัวภาพขุ่นมากก็เดี๋ยววันนี้ เรามาดูกันว่าเราได้สมบัติอะไรบ้างนะครับโอเคไปดูกันสิ่งที่เราได้นะครับก็มีเหรียญนะครับ10 บาท 1 2 3 4 5เหรียญ15 เหรียญนะครับเหรียญ5 บาท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหรียญนะครับเหรียญบาท 1 2 3 4 5เหรียญบาท6 เหรียญครับกระพวน1บ้านพร้อมที่ดินครับผมกุญแจเซฟหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นี่ครับ วันนี้ได้บ้านด้วย แล้วก็นี่ครับ โทรศัพท์นะครับใครเป็นเจ้าของติดต่อมารับได้นะครับนี่ยี่ห้ออะไร <laughs> ซัมซุง นะครับใครเป็นเจ้าของครับติดต่อมาที่ผมเลยครับ 093-6844123 นะครับติดต่อมาได้ได้เงินก็106 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า EP หน้าเราจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ใดอย่าลืมกดติดตามครับกด Subscribe ครับตรงมุมนี้นะครับของจอนะครับ ครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้า พบกันใหม่ EP นี้สวัสดีครับผม